อันนี้ดูรากนะครับ รากต้นแม่นะครับ
ไม่ค่อยเห็นนะ ใบมันบาง
ฮะรากต้นแม่เนาะ สวัสดีครับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่3แล้วนะครับของสวนนี้นะครับบ้านนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว ฟิโลเดนดรอนนะครับ Pink Princess Marble King นะครับ King ยังไงอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูลายนะลายความสวยนะ ตัว Marble ปกติมันจะไม่ได้ลายสวย ขนาดนี้นะ มันจะกระจายเฉยๆแต่มันไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับอันนี้ใบใหม่นี่ใบใหม่ อันนี้ใบใหม่นะครับ ด่างทุกใบ ด่างกระจายด่างชัดทุกใบนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเราจะทำการยกยอดเหมือนเดิมนะครับยกยอดขยายตัดข้อนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ ตัวนี้นะครับเสี่ยงมากเลยเพราะว่าข้อสั้นมากเลยนะครับ เวลาการตัดนี่ก็ต้องคอยระวังนะครับคอยเล็งดีๆนะครับเพราะว่าข้อมันสั้นมากไม่ยาวนะครับแล้วก็ รากอากาศก็ ไม่ได้ล่อไว้นะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นการชำน้ำนะครับชำน้ำนะครับเหมือนเดิมใช้หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์นะครับแล้วก็แช่ลงไปในน้ำนะครับเหมือนเดิมเนาะก่อนคลิปหน้านี้นะแล้วก็ ที่กระถางแม่เราก็จะเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางดำเนาะเพราะกระถางใสมันก็เริ่มกรอบแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นกระถางดำ อาจจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นแต่ก็ เปลี่ยนวัสดุปลูกด้วยเพราะว่ามันเริ่มนานแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการขั้นตอนการตัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตัดยกยอดนะครับยอดแรกเลยนะครับอันนี้นะครับสังเกตนะครับอาจจะมองไม่ชัดเนาะเพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วเนาะ ก็เราจะตัดตรงข้อนี้นะครับข้อนี้ เห็นไหมครับข้อนี้เนาะแล้วมันจะมีตาอยู่ตรงนี้ นี่มันจะมีตาอยู่ฝั่งนี้แต่อาจจะมองไม่เห็น ตัดข้อนี้นะครับแต่ว่าเราจะให้ติดรากตรงนี้ไปด้วย โอเคไหม เราก็ดูตรงเส้นตรงนี้มือเราก็คำไว้ มือเราคำตาไว้นะครับอย่าให้มันไปโดนตาเนาะ แล้วก็ดูข้อใต้ล่างฝั่งนี้ จริงเราก็ต้องตัดอย่างนี้นะ
ถนัดไหม
ยากอยู่นะครับ ถ้าตัดตรงนี้มันจะง่ายหน่อย หัวตา โอเค เริ่ม เฉียดรากนิดเดียวครับ เฉียดฉิวมาก เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ได้ตามาหนึ่งตานะครับรากหนึ่งเส้นเนาะรากนี้สองเส้นนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็ได้ตานี้ โอ้ย เด็ดมาก ดูยอด นี่ฮะ อันนี้ไม้ยอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปชำน้ำตรงนี้เราจะไปชำน้ำนะครับเพราะรากมันน้อย แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับที่เราจะตัด ตรงนี้ที่เรา เว้นตาไว้เห็นไหมเอ่ยที่บอกเมื่อกี้นี้เห็นไหม ถ้าเราตัดไปสองใบมันก็จะโผล่มาตานี้ เนี่ยฮะ ด่างแน่นอน เราก็จะตัด ใต้ข้อนี้นะครับ เหนือตานี้ เห็นไหมเอ่ยสองใบ แล้วก็จะเอารากไปด้วยเส้นหนึ่งนะ ตรงนี้โอเคข้อสั้นหน่อยก็ มีความเสี่ยงก็ถ้าใครไม่ชำนาญก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามัน ชิดตามากๆ ถ้าใครไม่ชำนาญอาจจะเสียใบไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องลองผิดลองถูกเนาะอย่าไปเสียดาย ร้อย เห็นไหมเอ่ย ชิดมากเลยครับ เนี่ย แยกใบเดียวไม่ได้หรอครับ ต้องแยกสองใบ แล้วก็จะมีข้อตามาหนึ่งข้อหนึ่งตานะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งตาสองตา อันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ มารื้อตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ขอถ่ายเนาะเพราะมันยุ่งยากเมื่อกี้ลองรื้อแล้วมันยากมากเลยฮะรื้อรากในกระถางเนาะเราจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินด้วยต้นแม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนปลูกแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้ดูรากนะครับ รากต้นแม่นะครับ
ไม่ค่อยเห็นอะใบมันบัง
ฮะรากต้นแม่เนาะอันนี้เราเหลือทิ้งใบไว้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7ใบนะครับเหลือไว้ประมาณ7ใบเนาะก็เดี๋ยวเราก็ทำการปลูกไปเลยนะครับแล้วก็ไม้ยอดกับไม้ข้อที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับเรา จะชำน้ำนะอย่างที่เราบอกไว้ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวเราทำอันนี้ปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปชำน้ำให้ดูนะครับผม ครับผมก็ อันนี้นะครับจะเป็นวิธีการชำน้ำนะครับก็คือใช้หินภูเขาไฟนะครับรอง กระถางด้านล่างเหมือนปกติเลยครับแล้วเราก็ จะนำเพอร์ไลท์นะครับ นี่ครับ เพอร์ไลท์นะครับใส่เข้าไปช่วงกลางนะครับ แล้วเราก็จะใช้หินภูเขาไฟนะครับทับด้านบนอีกทีนึงนะครับ หรือว่าใครจะผสมไปเลยก็ได้นะครับสองอย่างอะไรเงี้ย ผสมไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ใครสะดวกครับ เอาที่เราสะดวก หินภูเขาไฟจะใช้เป็นเบอร์1เบอร์2ก็ได้นะครับแล้วแต่ ที่คุณหาได้นะครับ ถามว่าวิธีนี้สิ้นเปลืองไหมก็สิ้นเปลืองนะครับ แล้วแต่ถ้าคุณจะสะดวกแบบ ช้ำปกติก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีชำน้ำอีกวิธีหนึ่งที่จะมาแนะนำมาแชร์นะครับ ง่ายๆครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ จะใส่น้ำนะครับประมาณ ให้อยู่ประมาณครึ่งกระถางนะครับ ให้อยู่ประมาณครึ่งกระถาง แล้วเราก็จะปล่อยไว้เลยไว้ในที่ร่มนะครับอย่างนี้นะครับโดยไม่ต้องอบนะครับแบบนี้นะครับโอเคครับ แล้วก็ไม้หลักนะครับที่เรา ทำไว้เนาะ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เราตัดไปแล้ว2ข้อ1ยอดนะครับก็จะเป็นที่เห็นไปเมื่อกี้นี้ครับเอาไปชำน้ำหมดเลยแต่ตรงนี้เราก็รากเยอะนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่รับฟังนะครับ ก็2ข้อตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย ก็ทำประมาณนี้ ดูลายใบ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาในFacebook Fanpage นะครับ Joon Infinity นะครับหรือว่าจะทักมาที่ Facebook List Infinity ก็ได้นะครับ ก็ลองมาสอบถามดูนะครับเผื่อ ทางสวนพี่สาวอาจจะปล่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทักถามให้อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็ รอก่อนนะครับอีกสักเดือนหรือ2เดือนนะครับตรงนี้นะ Pink Marble King ครับแต่ตอนนี้ก็คนก็ทำจำนวนกันนะครับไม่ค่อยปล่อยหรอกครับ ก็แต่ถ้าใครสนใจจริงก็ลองสอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับผม